สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรเกมดีๆนะครับของเกมยุคฟามิคอมก็คือกัปตันซึบาสะภาคแรกนะครับเกมนี้เป็นเกมที่โด่งดังเลยนะครับเราก็ password อาจจะจำยากสักหน่อย แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่านี่คือโค้ด password นะครับจำง่ายมากนะครับผมเพื่อนๆสามารถกดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้อักษรแค่ 2 ตัวบรรทัดละตัวเองนะครับหลังจากที่กดเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวเราจะมีพลังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมาเริ่มเขี่ยลูกกันเลยนะครับผม ได้บอลมาปุ๊บกดยิงทันทีนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าพลังเราเยอะมากนะครับนี่แค่เริ่มเกมมาเราก็ยิงไปแล้วนำ 1-0 ตะข่ายขาดเลยนะครับผมปล่อยให้คู่ต่อสู้เขาเขี่ยบอลนะครับเราก็เข้าไปแย่งฟุตบอลกับเขานะครับค่อยเข้าไปแย่งนะครับ กัปตันซึบาสะสไลด์บอลนะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ซึบาสะได้บอลมาปุ๊บไม่ต้องกดท่าไม้ตายแล้วกดยิงธรรมดานี่แหละครับยิงเข้าไปเลยนะครับ ตาข่ายขาดอีกแล้วนะครับนำ 2-0 นะครับ ตัดกลับมาตอนจะจบเกมเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ยิงจนเหนื่อยเลยนะครับได้มา 18-0 แล้วนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เลี้ยงมาเป็นพี่น้องทาจิบาน่านะครับผมซึบาสะก็เตรียมสกัดบอลสกัดได้แล้วครับจะยิงยิงได้ชุดจบเกมยิงไม่ได้ครับพลังเหลือแค่3ขีดนะครับเนี่ยครับผมสูตรเกมดีๆแบบนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยลองใช้ลองดูนะครับผม สุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
มึงเล่นบอลหรือเป่ากบ